สะใภ้สโลวาเกียในชนบทสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพวกเราก็ตื่นเช้ามากเลยนะคะ ทุกคนตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะคะ เพราะว่าน้องนะคะมีนัดกับคุณหมอตรวจสุขภาพท้องนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะทุกคนก็เอาบรรยากาศข้างทางมาให้ทุกคนดูกันนะคะ วันนี้นะคะท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศข้างทาง ช่วงเช้าๆรถก็จะติดหน่อยนะคะ ทุกคน แอบไปเห็นภูเขานะคะ ถึงว่าจะไม่มีหิมะแล้วนะคะ แต่ว่าภูเขานะคะก็ยังมีหิมะอยู่ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนแต่ไม่มีเวลาถ่ายเพราะว่าน้องมาด้วยนะคะ เรามาถึงคลินิกแล้วนะคะ ทุกคน เราจะเข้าไปด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นห้องเป็นห้องนะคะ เราก็นั่งรอเรียกนะคะ ทุกคนก็คล้ายๆที่ไทยนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็หาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนน้องก็ได้อัลตราซาวด์ท้องแล้วนะคะ ก็คือผลปกตินะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนก็สบายใจแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มารอแฟนนะคะ ซื้อเอ่ออะไหล่รถนะคะ ทุกคนนะคะ รู้สึกว่าหิวแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่ารอนางก่อนนะคะ ค่ะทุกคนระหว่างรอแฟนซื้ออุปกรณ์อะไหล่รถยนต์นะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคนแดดออกด้วยนะ แต่ว่าข้างนอกอะลมแรงมากนะคะ ทุกคนแล้วก็หนาวมากนะคะ
ค่ะทุกคนเราก็มาถึงแมคโดนัลด์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราเข้ามาถึงแล้วนะคะ เราก็มาเลือกเมนูอาหารนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่ายืนงงในดงกล้วยนะคะ ทุกคน สิบนาทีได้นะคะ กว่าจะได้สั่งอาหารนะคะ ทุกคน
Eliska. No, this Eliska. This Eliska.
ฮะไม่ใช่ของกิน ค่ะทุกคนเราก็กินอิ่มกันแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ทุกคน สวยมากนะคะ ค่ะ ทุกคนคะฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สะใภ้สโลวาเกียในชนบทด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ